สวัสดีครับโซโล่หน้าตู้เย็นนะครับ วิดีโอตัวนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่แนะนำการปรับ sound นะครับ ให้มี character คล้ายกับเพลงประตูใจนะครับ งานเพลงจากสาวสาวสาวนะครับ โดยจากการที่เล่นมาหลายครั้งนะครับ แล้วก็การฟังหลาย ๆ รอบนะครับ ผมคาดว่าการเล่นในลักษณะแบบนี้ก็คือการเล่นสไตล์ Rockabilly นะครับ ซึ่งในสไตล์นี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้เล่นอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ เพื่อให้ได้ character เสียงแบบนั้นนะครับหนึ่งก็คือกีตาร์ทรง Hollow Body นะครับ ก็จะเป็นกีตาร์ที่มีความโปร่งใช่ไหมกึ่งโปร่งกึ่งไฟฟ้านะครับ ในกีตาร์ทรง Hollow Body เนี่ย Pick Up ก็จะเป็น Pick Up ที่ Output น้อยนะครับ อย่างเช่นพวก Pick Up พี เก้าสิบ ต่างๆนะครับ นอกจากกีตาร์แล้วอย่างที่ สอง ก็เป็นแอมนะครับ ก็จะเป็นแอมพวกแอมเสียง clean นะครับ เป็นแอมหลอดที่สามารถเร่ง gain หรือว่า Master Volume เนี่ยต่างๆ ให้เกิดการคลิปของสัญญาณได้นะครับ ก็จะเป็นเสียง clean ที่มีเสียงเสียงแตกปนออกมาด้วยนะครับ จึงเกิดเป็น character ของในแนวเพลงนี้นะครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยที่ผมทำเนี่ย ผมไม่มีกีตาร์ทรง Hollow Body นะครับ ก็เลยหาวิธีปรับให้คล้ายคลึงที่สุดนะครับ เอาเป็นว่า character นี่ใกล้เคียงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเพื่อนๆก็ปรับรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับ โดยผมใช้กีตาร์วง solid ธรรมดาเลยครับ อย่างที่ สอง ก็คือสายแจ็คเสียบตรงเข้า interface นะครับอ่าสองอย่างเองครับกีตาร์หนึ่งและแล้วก็สายแจ็คเสียบตรงเข้า interface นะครับ หลังจากเสียบเข้า interface แล้วให้พวกเราเปิดเป็น Line Instrument นะครับ เพื่อให้ Preamp ของ interface เนี่ยทำงาน เราจะขยายสัญญาณของกีตาร์นิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้กีตาร์มีเนื้อเสียง แล้วก็นำมาปรับใช้ได้ง่ายนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการบันทึกเสียงละ โปรแกรมที่ผมใช้ก็เป็นโปรแกรม Cubase นะครับอ่าแล้วก็เลือกที่จะใช้ปลั๊กอินเสริมนะครับ โดยใช้ปลั๊กอินดังนี้นะครับ หนึ่ง. ปลั๊กอินที่จำลองหัวแอมป์แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ผมเลือกใช้ในวันนี้ก็คือ Bias เอฟ เอ็กซ์ นะครับเพื่อที่จะจำลอง ตู้แอมนะครับ แล้วก็เอฟเฟกนะครับ สองก็คือปลั๊กอินที่เอามา compress เสียงนะครับ เพื่อให้ระดับเสียงเนี่ยมันใกล้เคียงกันไม่โดดกันเกินไปนะครับ ก็คือปลั๊กอิน Wave นะครับ ซี แอล เอ ทู เอ สามก็คือ Reverb นะครับที่ติดมากับโปรแกรม Cubase นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันทีละอย่างนะ เริ่มจากอย่างที่หนึ่งก็คือปลั๊กอินที่ใช้จำลองหัวแอมนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ Bias เอฟ เอ็กซ์ นะครับ โดยเลือก สอง อย่างเองครับ ผมเลือกอย่างที่หนึ่งก็คือ Boost อย่างที่สองก็คือหัวแอมนะครับ มาดูกันที่ Boost ก่อนนะครับ ตำแหน่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิก แล้วก็มาที่ Boost แล้วก็เลือก Treble Booster นะครับ พอเลือกปั๊บใช่ไหม ให้เพื่อนๆปรับ Volume ไว้ที่ หก นะครับ อ่า เดี๋ยวพอเพื่อนๆเลื่อน Volume เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นตัวเลขนะครับ อย่างเนี้ยนะครับ เป็นต้นนะครับ อ่า ปรับไว้ที่ หก นะครับ ใช้ Treble Booster เนี่ยเพื่อ Boost เกณฑ์ขึ้นนิดหนึ่ง แล้วก็เพิ่มย่านเสียงสว่างขึ้นนะครับ ให้เสียงมันมีความสว่างขึ้นนะ ต่อมาอย่างที่สองก็คือ Amp Tweed นะครับ ตัวนี้ผมเลือกเป็น Tweed Lux ห้าเก้า นะครับ คาดว่าจำลองมาจาก Fender Bassman ห้าเก้า นะครับ อ่า ทีนี้มาดูเรื่องของ cab ก่อนนะครับ cab ก็เป็น cab standard ที่ติดมากับหัวแอมเลยนะฮะ พอเพื่อนๆเลือกเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้มาให้เลยนะครับ ดอกลำโพงเดิมนะครับ ไมค์เดิม ตำแหน่งเดิม เลเวลเดิม ทุกอย่างนะครับ ทีนี้มาที่หัว หัวเนี่ยก็จะมีการปรับ อี คิว นะครับ มันจะปรับไม่เหมือนกันนะครับ โดยยึดกีตาร์ของเพื่อนๆเป็นหลักนะครับ จะเป็นกีตาร์ทรงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้ปรับ อี คิว ให้มีความใกล้เคียงนะครับ โดยดูว่ากีตาร์เพื่อนๆ หนาไป เสียงกลางเด่นไป เสียงแหลมแหลมไป อะไรพวกเนี้ย แล้วเพื่อนก็มาปรับเพิ่มลดเอานะครับ โดยของผมเนี่ย ผมจะปรับเป็น character ใกล้เคียงไว้ให้แล้วนะครับ โดย gain นะครับ อยู่ที่ ห้าจุดห้า นะครับ เบสอยู่ที่ สาม นะครับ ส่วนเสียงกลางอยู่ที่ สี่ นะครับ เสียงแหลม สี่จุดห้า นะครับ Presence อยู่ที่ แปด นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือ Master นะครับ ก็จะอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ ตามนี้นะครับ สำหรับการปรับแอมนะครับ จบเรื่องของแอมนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Compressor นะครับ ในเพลงเนี่ย มันมีเทคนิคนะครับ ในช่วงท้ายๆก็คือการ hammer hammer on กับ pull off นะครับ สลับไปมาโดยใช้โน้ตเดิมๆ ซึ่งผมคิดว่าถ้าไม่ compress เนี่ย การดีดของเรามันจะไม่สม่ำเสมอ โน้ตมันจะกระโดดไปกระโดดมานะครับ ฟังแล้วไม่ราบรื่นนะครับ ผมจึงเลือกที่จะ compress นะครับ โดยใช้ plugin ซี แอล เอ ทู เอ จาก Waves นะครับ โดยการปรับดังนี้นะ เลื่อนสวิตช์ขึ้นเป็น compress นะครับ ต่อมาก็คือ gain ให้ปรับไว้ที่ สี่สิบ นะครับ ต่อมาก็คือ Peak Reduction นะครับ สี่สิบห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ compress อย่างสุดท้ายของวันนี้ก็คือ Reverb นะครับ Reverb ก็จะเป็น Reverb ที่ติดมากับ plugin ของ Cubase นะครับ โดยตำแหน่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะ Bright Plate Reverb นะครับ ทำไมต้องเป็น Bright Plate Reverb ใช่ไหม Plate Reverb เนี่ยเป็นการจำลอง Reverb ในสมัยก่อนนะครับ โดยใช้แผ่นเหล็กแผ่นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เอาทำให้เกิดเสียงสะท้อนขึ้นมานะครับ โดยผมเลือกที่จะเป็น Bright Reverb เพื่อจะให้เสียงมันสว่างขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีความวินเทจนะครับ อี คิว นะครับ ผมไม่ได้ปรับอะไรเลย พอเลือกมาปุ๊บก็ตามนี้นะครับ ปรับอย่างเดียวก็คือ Mix นะครับ อยู่ที่ สิบห้า นะครับ ที่เหลือก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ มีแค่ สาม อย่างแค่นี้นะครับ ในการปรับในเพลงประตูใจนะครับสำหรับกีตาร์เพื่อนๆนะครับ ผมแนะนำให้เป็นกีตาร์ humbucking นะครับ เสียงก็จะมีความใกล้เคียงกับในเพลงมากกว่า ถ้าเป็นกีตาร์ single coil เนี่ยเสียงมันจะไม่ค่อยเหมือนนะครับ มันจะเป็น twang มากกว่า เสียงคล้ายๆกับ พี ไนน์ตี้ นะครับ ผมก็พยายามเลือกแอมป์ที่คล้ายๆกับแนวด้วย แล้วก็ปรับให้คล้ายกับเพลงด้วยนะครับ ก็เลย ก็เลยปรับออกมาในรูปแบบนี้ ส่วนถ้าในเชิงเทคนิคเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้หัวแอมป์แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่หลายเทคนิคหลายคนใช้นะครับ อ่าวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ